ดำเอ้ย อีดำเอ้ย อีดำเอ้ย หิวข้าววะ ฮะ หิวข้าววะ เออเออมามามาเออ เออ เออหิวข้าว เออ ไปเดี๋ยวก่อน เออ อืม ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดำเอ้ย ไอ้ดำเอ้ยดำเอ้ยดำเอ้ย อืม อืม ไปลงไปเร็วลงไปเร็ว เดี๋ยวสวยๆค่อยกินนะ เดี๋ยวค่อยกินมันยังยังมืดอยู่ นะ เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน ปุ๊บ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  อืม น้องหิวข้าว น้องหิวข้าวเออนั่งเสร็จละ นอนนอนเออ เออ อีดำเอ้ยดำเอ้ย เออ <laughs> เออ อยู่นี่ละอยู่นี่ละเออ เฮ้ย เออเออ เดี๋ยวได้กินข้าวเดี๋ยวกินข้าวเออ ไม่หลับไม่นอนเลยเนาะมึงเนี่ยเนาะ หลับนอนแท้ได้นอนนอนไปนอน เออนอนดีแล้วนอนดีแล้วเออไปนอนเด้อไปนอนเด้อ ไปไป ไปนอนไปนอนไปนอนเออ เออเดี๋ยวไปนอนไปนอน เออ โอ้ยเนาะ จะเกิดมาเห็นอย่างเนาะสูนี่เนาะ เกิดมาทำไมเกิดมาทำไมฮะ เกิดมาทำไมเนี่ยเกิดมาทำไมเนี่ยฮะดำๆเนี่ย